รอรอเด้อ รออยู่
เอาเลยดินั่น
โอ้ย
วันส่วนขั้นเจียมายวันส่วนขั้นผู้ใดอยากม่วนเนี่ยเจ้าเจ้าเข้ามา มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาสาวหมอลองหมอลำผู้ใดคิดอยากค้ำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส่ไผอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา อยากแก้ง่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าเข้ามา นั่งฟังลำ เด้อ
ขึ้นพูดนะครับ จากการเดินทีมงานหมอลำเพชรคือการบันพลกองครับมื้อนี้ก็มาหาพี่น้องคือเก่านะครับผม
โอ้ ละน้อ
ลูกหลานหมอลำหมอลำมาเสด็จในพงศกรครับผมลูกหลานพี่น้องชาววัดชาวว่า หมอลำจากเมืองอุดรครับผมจาก
นวลเอ
สร้างสรรค์งานในปีที่6 ครับโดยนภัสพงศกรครับนกครับ
๋ย
รังสรรค์งานโดยส่งเสริมและทีมงานแดนเซอร์นะครับพี่ๆแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวย SMG
และแม่นว่าน้อนายละขันพ่อข้าวแล้วเดินก่อนย่อนกายพ่อข้าวแล้วสิเดินก่อนย่อนกายสิโยงย่างง่ายขาเก้าย่างเดิน
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับผมพี่แกนะครับผมในจากคน ในงานดนตรีก็ทีมงานของนกเรื่องใจครับพี่น้องครับ
เซินเซินใหญ่ไปยังไก่แอแอนเมื่อกระเบนออกฟอนเลี้ยวย่อนย่างไปเข้าป่าไม้ไปชมไหลเครือเถา
รวมไปถึงสาว MV หลายคน นะครับโดยทีมงาน สร้างสรรค์งานเป็น
ป่าไม้ไปชมไหลเครือเถาสองคนเฮามาไปย่างเดินละเพิ่นใหญ่
พี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้อง
มาพี่ชายมาไปน้ำนองสองคนเป็นกูไปชมดูป่าไม้ในดาวดันไพเรียบ
เขามาแล้วนะครับทีมงานทีมงานยิ่งใหญ่นะครับทีมงาน ทีมงาน เจ้าภาพ
ลำไม้อยู่ในป่าอลันยาละมาพี่มาคนสวยมาอย่างมาตัวมีแขนเลี้ยงมายังคางยังคางสาวพนางบดีดีอย่างผู้ไทยเตียงเลี้ยงมายังนองยางเดินขึ้นโคกเยินเตอกะเตินเดินดงเลี้ยวนั่นละเลี้ยวเห็นพ้องไผ่หกจะป่าดงคงขันและเห็นทันจังว่าหนอทิวไม้ในไผ่เขียวกองฟังเสียงลมพัดตองเสียงเจ้ายาวดังเสียงตึงต่างปลาลมมาทางสาขากะจังว่าว่าโยผ่านไปแกงไก่น้อยกันนั้นคุณพี่นาวตันคุณพี่ไปลมมาตีคู่ลนโทมันนักจากจนกวยหยนลนกองนั้นไม่ต้องอยู่ตามป่าห้างหนาโน่นจะป่าจำปีได้คุณพี่มองดูโนนเขาเรียกปะดูมาหน้าดูหน้ามองโนนคุณพี่โนนเขาเรียกกลางคลองอยู่ตามซองไพวันมีลำยาวลำสาดไปสูงสั้นเตี้ยต่ำลำมันสูงพันฟ้าแย่นหน้าลำดูเลียวเบิ่งแน่ก็จังว่านอแล้วสู่อยู่ตามป่าหนาหกเลี้ยวเห็นกกไปนอลายกอบไปต่อกันซับซ้อนมีลำน้อยประซ้อนนำลำใหญ่มีลำน้อยก็ซ้อนนำลำใหญ่มันมีหลายซ้ำไม่หลายซ้อนปงซ้อนซ้อนซ้ำซ้อนประซ้อนละแซมมาซ้ำว่ากะจะมีเกียรละบางมีชะนีหอยย้อนหัวไหลตัวพร้อมสัตว์สาว่าสิงลิงบะกุกดักดาวเป็นเจ้าดันไพ่เสียงควักคากละโอ้ยนอปลาไม่อยู่ในพีเลียวดูนั่นเป็นหมูกวางฟันผ่านมาทางหน้า ทางหน้าพาพี่มาหยุดยังมาฟังดูเหลียวเบิ่งบ่ทันเฮิงบัดแม่นฟันอีเก้งตนเต้นไตคอนนอกแห่จอนเต้นไตเครือเขาสองคนเฮามาไปยางเดินเพิ่นยายไกลไปหน้าไปหาชมสัตว์ป่าสากุณาเราลองมาดังกองกอมหมูเสียงกูกูมันกูละกี่บันเลงกูกูมันกูกี่บันเลงหัวใจวางเวงยามเพ่งเลงมองแขกเต้าข้าวทองมาลองส่งเสียงจอยเสียงเย็นจอยชะนีอ่อยหาคู่อีนั่งนี่ปากสู่มันเสียงจอยอ่อยหาอ่อยหามันเสียงจอยอ่อยหาสีหน้านวลแค้นมวนไว้ก่อนเท่านั้น นา